เก็บม่วนเก็บมัน มาเก็บด้วยกันเด้อ โอ้ย ดูกอนี่พี่น้อง กอเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เต็มมือเลยค่ะ หยุมมาเลยจ้ะ งามๆ เลย นี่จ้ะ หลายคักหลายแน่ หลายบ่ล้ำบ่เหลือ เฮ้ย ออนซอนจ้ะ นี่เป็นดอกไม้เลย กี่ดอกเอ่ย ลุ้นกันจ้ะ โอ้โห Kato, yksi sieni. Sama kuin ruusu. เหมือนดอกไม้เลยจ้ะ งามมากเลย ต้นเดียวนะเนี่ย ออนซอน Ihailen sieniä. จ้า เก็บม่วนๆ มันๆ จ้า เห็ดมันปูดำจ้า สวัสดีทักทายด้วยจ้ะเด้อ มาค่ะ เก็บเห็ดด้วยกันจ้ะ เยอะแยะไปหมด ดอกใหญ่ๆ อวบๆ รุ่นนี้แหละยายสนชอบ งามๆ เลยจ้ะ ตรงนู้นเป็นดงเป็นดอนเลยพี่น้อง นู่นจ้ะ ดอนใหญ่ดงใหญ่ โอ้ เต็มไปหมดจ้ะ มีแต่เห็ด นี่ก็ดอนจ้ะ ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ งามจ้ะ ตรงนี้ก็มันเป็นซัมมาหรือว่าหญ้ามอสมันสูงนะจ๊ะ เห็ดเขาก็จะดอกใหญ่ ตรงไหนที่ว่าพื้นดินมันแห้ง มันเป็นโคก มันก็จะดอกเล็ก เป็นดงเป็นดอนมีแต่เห็ดพี่น้องเอ๋ย นู่นอีกดอนใหญ่หนึ่ง ออนซอนเด้อ เก็บไปตักนี่ มันไม่ค่อยได้ เดินหาสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่ายายก็ตรงมาเลย เพราะว่าเราเก็บทุกปี อันนี้เขาสั่งไว้เด้อค่ะเด้อเก็บเห็ด ขายตามออเดอร์เด้อวันนี้ อันนี้เขาเน่าจ้ะ ขึ้นลามหมดเลย กอเขาใหญ่ นู่นไปเอาดอดนู่น ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นจ้า จ้ะ เอาไว้ก็โตก่อนตรงนี้ แป๊บเดียวครึ่งตะกร้าแล้วจ้ะ สวยๆเลย
สวัสดีค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ดกันค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในดงเห็ดแล้วเด้อค่ะเด้อเหมือนต้นคลิปนั่นแหละค่ะ เห็นเห็ดดอกสวยๆงามๆค่ะ วันนี้เห็ดดอกใหญ่ๆสวยๆงามๆเลยค่ะ
นู่นดอนใหญ่นั่นจ้ะ ยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเด้อ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เวลาเปลี่ยนคอนเทนต์จะได้เห็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเก็บเบอร์รี่เดี๋ยวจะไม่เห็น จ้ะ ลมหนาววอยๆเด้อ ฤดูใบไม้ร่วงจะเป็นแบบนี้ละจ้ะ เก็บเห็ดช่วงนี้เด็ดเอาเด้อ ไม่ต้องไปเลือกยาก จ้ะ อันนี้ไว้กระโต โปดโพหลายคักพี่น้องเอ้ย มาเก็บนำกันเด้อ เสียงรถอาจจะดังนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าออกมา ประมาณเกือบกิโลน่ะ แต่มันกล้องป่าจ้ะ ไปกว่านี้ไกลไม่ได้เด้อช่วงนี้ ฤดูล่าสัตว์นี่โอ้โหอันตรายจ้ะ ต้องอยู่แถวแถว บ้าน ดูเขาอยู่ในเงาไม้นู่น ยายสน เวลากลับไปบ้านเอารากเขามาหว่านไว้แถวนี้แหละ หยุมเลยจ้ะ หยุมเอาหยุมเอาเลย งามจ้ะ เกือบจะนั่งทับ จ้ะ โอ้ย สอน ยายสนอยากให้ฝนแรง ปีนี้ บ้านยายสนฝนดีเกิน ฝนดีเกินเห็ดก็ นุ่มก็เน่าไปเร็ว อยากให้มันแรงสัก3 อาทิตย์น่ะ นี่ก็ ดอกใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อร่า โอ้โห มันปูดำได้นี่พี่น้อง แม่10 ดอกก็พอแกงนะมั้งนี่ Aika iso. Tosi isoja sieniä. มาจ้าเก็บด้วยกันค่ะ ลืมเรียกพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มอส เขาสูงขนาดไหนเห็นไหมคะ เห็ดเขาก็จะดอกสูงขนาดนั้น แบบนี้ค่ะ ให้พี่น้องดูนิดนึง เนี่ยขางามๆ ยิ่งถนนฝั่งทางนู้นคนเพียบ อันนั้นหญ้ามอสทั้งแถบเลย
เมื่อกี้ก็มีที่จอดรถตรงไหน รถเต็มเหมือนบ้านเราเลยเด็กพี่น้องจ๋า เหมือนบ้านเราเนี่ย เวลาไปเก็บเห็ดน่ะ รถจอดปั่นไปทำบุญ นี่ก็เหมือนกันจ้ะ วันเสาร์วันอาทิตย์หาที่จอดรถก็ไม่มี ตรงไหนมีที่จอดรถเต็มไปหมดเลย อู้ย มองไปไกลๆเป็นดอนเลยพี่น้อง ดอนไกลค่อยไปเอา รอบข้างนี่ก็เอาไม่หมดแล้วจ้ะ Tänään ei voi mennä syvään metsään. Aika vaarallinen, ei saa mennä kaukana. Aika vaarallinen. อุ้ย มด งามมาก รอยตัวเองเหยียบแบน เห็ดกอเบอเร่อเบอร่าพี่น้อง เห็ดป่านี่แหละจ้ะ ดอนนี่แหละจ้ะ ที่ยายสนมาเก็บปีนั้น งามแบบนี้ทั้งนั้นเลย อุ๊ย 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 ลื่นจ้ะ อีกดอก ดอกเล็กๆก็ยังมีจ้ะ อุ๊ย ตกกระจาย จับโดนอะไร ตกใจหมด นึกว่าแต่ตัวไอ้ทาก ไอ้ตัวอ้วนๆน่ะ <laughs> ยายตกใจเลยพี่น้อง ตกใจด้วยกันเด้อ <laughs> อย่าโยนโทรศัพท์ทิ้งนะ ไม่มีตังค์ซื้อให้ใหม่เด้อ ไม่รู้บ้านอยู่ไหน <laughs> จะซื้อให้ใหม่ก็ซื้อให้ไม่ได้เด้อ มาเด้อ เป็นเพื่อนกันพี่น้อง แม่ลื่นแผลดตกใจเท่านั้นแล้ว นั่งทับไอ้งามๆอีก ซ้ายขวาก็มี แม่เก็บตามออเดอร์เด้อพี่น้องเด้อ เอาเงินเขามากินแล้ว ต้องขยันแล้ววันนี้ ไม่ขยันไม่ได้ดอก ฝนตกก็ต้องมา เอาเงินเขามากินแล้วทำไงได้นะพี่น้อง นี่กลัวไม่ได้เห็ด จ่ายเงินล่วงหน้าซะงั้นแหละ สนก็เลยขยัน ว้าว กองเอเล่พี่น้องนู่นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตะกร้าก่อนเด้อ ดูพี่น้อง อลังการงานสร้างอีกแล้วจ้ะ
เก็บตามออเดอร์เด้อ เอาเงินเข้ามากินก่อนแล้ว ได้เห็ดอยู่ดอก เดี๋ยวเอาเงินกินแล้วไม่ได้เห็ดนี่ซวยเลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดบ้านยายสนเยอะไม่ต้องกลัว จ่ายมาเถอะล่วงหน้า 50 ถังก็จะรับจ้ะ 50 ถังป่ะ เก็บทั้งวัน 2 วันก็ได้แล้วจ้ะ นอนเฝ้าป่าเห็ดอยู่ โอ้ เอาไว้เขาเป็นแนวหนึ่งไปเลยเนาะเนี่ย เอาแต่งามๆไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเยอะจัดจ้ะ เก็บไม่เกลี้ยงก็อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่า เห็ดไอ้ฤดูใบไม้ร่วงมันจะขึ้นราไวจ้ะ ยังไม่ได้ไปหมดทุกป่าเด้พี่น้องนี่ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งแล้ง ฝั่งทางนี้ชุ่มชื้นอยู่จ้ะ เห็ดตรงนี้จะดอกใหญ่จ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนี่ย ไปบ้า ไปบ้า ไกกินแล้ว ป่าสวยมาก ดูตรงนู้นดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่น้อง งามจ้ะ เอาดอกใหญ่นี่ไป ดอกเล็กเอาไว้ ดูค่ะ งาม ดูจ้ะ เต็มไปหมด มันเป็นแพอย่างกันนี่แหละ เพราะว่า เวลายายสนเอาไปบ้านน่ะ วันไหนรีบๆ เก็บไป เก็บไปแล้วก็ถอนแบบนี้แหละ รากมันติดไป ทำความสะอาดเสร็จ ยายก็เอามาถมไว้แถวนี้แล้วจ้ะ มันถึงขึ้นเป็นดอนแบบนี้ เพราะว่าเหง้ามัน อันไหนที่ติดเหง้าหรือว่าดอกมันแก่ๆเนี่ย มันก็จะขึ้นให้เราอีกปีต่อไปเด้ อุ๊ย เอายากอันนี้
อันนี้จะไม่ได้ว่าใครได้เล่าสู่กันฟัง บางท่านบอกว่ายายป่าหนูเคยไปเก็บมันไม่เห็นมีปีนี้ ถ้าถอนก็เรียบร้อยจ้ะ กว่าจะขึ้นมาใหม่ก็อีก4 ปีข้างหน้านะจ๊ะ
Kato aika paljon เห็ดทั้งนั้นจ้ะ
เอาไปจากตรงนี้ แบบนี้แหละได้น้ำได้เนื้อ ถ้ามันเปียกน้ำมันทำความสะอาดยากก็ไปผึ่งก่อนเด้อ คนไหนรู้แล้วก็ผ่าน คนไหนไม่รู้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง มีระเบียงบ้านก็ไปผึ่งลมไว้ก่อนสักคืนนึง วันหลังมาคัดมาเลือกมันจะทำง่ายจ้ะ แม้กระทั่งหัวตอก็ยังมีนะพี่น้อง ขึ้นไม่เกรงใจเลยเนาะ อันนี้ไม่เอาดอกเอาไว้ดูสวยงามไป ธรรมชาติก็ตัวปูนกันตัว Se no kasvaa puun kantoon. เนี่ยแป๊บเดียวตะกร้าแล้ว งามจ้ะ ยายเก็บเห็ดจะไม่ค่อยทิ้งรากไว้ให้ใครเห็นเด้อ ส่วนใหญ่ยายจะถมจ้ะ นอกจากจะลืม พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเห็นไหมดอกเห็ดนี่ มีแต่ใบไม้ เอาดอกใหญ่ก่อนเถอะนะงามๆไม่เอาเบิดเด้อมันเน่าจ้ะ จะเด็ดเอาแต่ดอกดีไป ฝนชุบจ้ะแทบจะไม่เห็นดอกเห็ดเลยจ้ะ ฟ้าก็มืด ใบไม้ก็เหลือง ถ้าเราไม่ทำคลิปนะคะ เก็บอย่างเดียวนะ่ะ วันหนึ่งได้หลายถัง ไปดอนนั่นดอนนี่ ดึงเอาดึงเอาแป๊บเดียว เต็มถังจ้ะ
งาม เห็นไหมจ๊ะ เราเด็ดเอามันก็ได้สวย เห็ดมีตรงที่ละดอนสองดอน อุ๊ย ติดเบอร์รี่เอายาก ลวกก็เอาไม่ได้ งามจ้ะ มาครบทีนี้ เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะใส่ถุงแขวนไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เราก็ได้เยอะแล้วหนึ่งตะกร้าแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้
โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวอย่างไร ยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กราบขอบคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าค่ะ มาลุ้นกันอีกค่ะ ว่าจะได้เห็ดไหม สำหรับคลิปนี้เราก็ได้หนึ่งตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวชมคลิปหน้าต่อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Thank you so much Heippa kaikille.
โพดโพ โอ้ย ดงเห็ดพี่น้อง